สบายดี มื้อนี้เฮามาอยู่ท่ามกลางทุ้งนา นาแซง นาปังพี่น้อง นาแซง งามขนาด บันยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง หม่องนั้นเป็นบึง ตอนนี้เขาดำนาแซง ข้าวงามอีหลี งามคักข้าวพี่น้อง ข้าวนาแซง ข้าวนาปัง อันนี้นาข้าว เดี๋ยวสิไปเบิ่งนาเจ้าของนะ ว่าสิงามส่ำเพิ่นบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย เลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งข้าวนาปัง ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง สิงามส่ำใดของเจ้าของ อันนี้ข้าวพันธุ์เตี้ยพี่น้อง ข้าวพันธุ์เตี้ย ข้าวเตี้ยแดง นาปังข้าว 3 เดือน งาม ส่วนหลายเขาสิใส่แต่ข้าวพันธุ์เตี้ย ข้าวเตี้ยแดง เอิ้น อยู่บ้านเขาเอิ้นข้าวอีเตี้ยแดง บ้านข้าพเจ้าเขาเจ้าเอิ้น เดี๋ยวไปเบิ่งของเจ้าของเนาะ สิงามบ่ ควายจ่อยแฮงแล้ว เดี๋ยวเอาควายไปอัน คลองน้ำพี่น้อง อันนี้คือนาข้าพเจ้าเองนะ นี่แถวนี้ไป นี่พี่น้อง ข้าวพันธุ์อันนี้ งามคัก หนาตึบเลยพี่น้อง มีแมงแคงตัวนี้ บันยากาศยามมื้อเช้า สุกเป็นหย่อมๆ สุกบ่สม่ำเสมอ อันนี้มันกินอีหยัง ตาย โตตาย โตสุก โตเขียว โตนี้ น้ำบ่ถึงมันปานใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางเทิงว่าเพิ่นเกี่ยวไสแหน่ พี่น้อง บันยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนายามมื้อเช้า สຽງจักรดึนดันดึนดัน ส่วนหลายเขาใช้แต่จักรตัดเอา ซุมื้อนี้ใช้เครื่องจักรตัดหญ้าตัดเอา บันยากาศยามเช้า คือนาปีเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดไฮ่นาดำนาแล้งนาปังนาแซง อันนี้ก็ข้าวขาวพี่น้อง ข้าวพันธุ์ขาว ข้าวอีเตี้ยคือกัน แต่ว่าเป็นข้าวพันธุ์ขาว ข้าวพันธุ์ขาว ข้าวพันธุ์ขาวเนาะ เม็ดมัน พันธุ์ข้าวอีเตี้ยคือกัน มีแต่ข้าวอีเตี้ย สุกบ่เสมอปานใดเนาะ สุกเป็นดอนเป็นดอน อาจสิเป็นน้ำถึงแหน่บ่ถึงแหน่เนาะพี่น้อง มันเลยสุกจั่งซี้ ตื่นยามมื้อเช้ามาได้ยินแต่เสียงจักรเนาะ กับถีบ ไป พาพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง หมากหอย หมากหอยก็หลายหลายแล้วหมากหอย นี่ หมากหอยไอ้เชอรี่ หลายขนาดแถวนี้ เพราะว่าเขตตะกี้บ่มี มันก็จะเอามาปล่อยหลาย บ่มีกินตะกี้เอามาปล่อยเนาะ มันก็เลยหลาย ตื่นเช้ามาได้ยินเสียงจักรบึมบั่มบึมบั่ม เสียงจักรตัดหญ้าเอามาตัดข้าว โอ้ โตเขียว โตสุก โตเหลือง ลูกมันหลายอีหลี ป๊าดโธ่ ลูกบักหอยเชอรี่ ได้เสร็จนาปีได้ เบิ่ง หลายคักหลายนี่ ติพี่น้อง ลูกบักหอยเชอรี่ เต็มของ หลายคักหลายแฮง ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ເຂົາเจ้าใช้จักเนาะ เสียงดังบึบๆ ใช้จักตัดเอา จักตัดหญ้านะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งคลอง อันนี้เป็นคลองน้ำใหญ่ตัวนี้พี่น้อง นี่คลองน้ำ เขาเจ้าบ่ทันปล่อยน้ำมา สุกนำนะ สุกบ่เสมอกัน บันยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อยู่ท่งไฮ่ท่งนา อากาศเย็นดี ข้าวพันธุ์ขาวเขาเจ้า ข้าวเตี้ย ข้าวพันธุ์ขาว งามอีหลี แม่นเบิดพี่น้อง เขาเฮ็ดเพราะว่ามันเกิดวิกฤตน้ำท่วม ปีนี้เฮ็ดสี่ห้าหมู่บ้านแถวริมเซนี่เฮ็ดเบิด พุ้น นาเฮ็ดส่ำนาปีพุ้นแหละไป เพิ่นเฮ็ด เอาน้ำขึ้นมาจากเซ โอ้ เอาน้ำขึ้นมาแต่พุ้น แต่ทางพุ้น ต้นน้ำ เฮ็ดเบิดสู่ครอบครัวเนาะ เพราะว่าถืกน้ำท่วม บ่เหลือข้าวจักกกเลย ลางคนก็ได้ นาปีก็ได้แน่ ผู้ละต้นก็บ่พอกินเนาะ ก็พากันมาเฮ็ดนาปังนาแซง แนมไปมีแต่ข้าว มีแต่ข้าวนาแซงนาปัง เดี๋ยวไปเบิ่งเขาเจ้าตัดข้าวเนาะ ว่าเขาเจ้าตัดแนวใด ติพี่น้อง ลูกมัน ลูกบักหอย มีแต่ลูกบักหอยเต็ม บักหอย อันน่ะ เชอรี่ บักหอยกินข้าว เต็มคลองเลย เฮ็ดนาปังหั้นได้ข้าวบ่เสียหายหลายพี่น้อง บ่คือนาปี นาปีรอฝน ลางเทื่อก็แล้ง คือปีนี้ก็น้ำท่วมตายเบิดซ้ำ นาปังนาแต่งเอาพี่น้อง นาปังนาแล้ง นาแต่งเอา ป๊าด อันนี้มาจุ่มกัน ป๊าด หลายคักหลายแน่ มาเอาเด้อพี่น้อง ไผอยากได้หอยเชอรี่ โอ้ ลูกมันเต็มคลอง หลายคักอีหลี ตื่นยาม มีเสียงดังขับถีบดอก มีแต่เสียงจักรตัดหญ้าพี่น้อง เขาเจ้าตัดแต่งมาแปลงเป็นตัดข้าว เดี๋ยวเบิ่งบันยากาศยามเช้านำเพิ่น ส่ำยามนา แต่ว่ามาอยู่ในน้ำนี่อากาศก็เย็นดีเนาะ หมอกก็คือจั่งลงยามมื้อเช้า เต็ม คือหมอกลง ครึ้มๆ คือหมอกลงเด้อพี่น้อง อาจสิเป็นเกิดจากอายน้ำเนาะ อายน้ำเขาเจ้าเฮ็ดนาปัง อายน้ำมันขึ้น นี่ลูกหอย มีแต่ลูกหอยเชอรี่พี่น้อง เต็มคลอง ไปเบิ่งเขาเจ้าตัดข้าว เป็นไง หลายอีหลี หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ส่วนหนึ่งเขาเจ้าก็แล้วไปนำก็มี นี่ข้าวพันธุ์แดงพี่น้อง นี่ข้าวพันธุ์แดง นี่ก็อีเตี้ยคือกัน แต่เป็นข้าวพันธุ์แดง เห็นปะ เป็นหยังล่ะ มันเป็นหยังล่ะ ตัด ส่วนหลายมีแต่เขาเจ้าเอาจักอันนี้ตัดเอา บ่ได้เกี่ยว บ่คือสมัยแต่กี้ นี่น้อง ข้าวพันธุ์แดง งามอีหลี ไปพี่น้อง กลับเฮาบัด เอาบันยากาศมาฝาก มาเบิ่ง นี่เห็นบ่พี่น้อง ฝูงนก โอ้ บินลงไปบึงเลย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะ พี่น้องเบิ่ง หลายอีหลี เป็นพัน หลายพันอยู่เนาะ ฝูงนก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามันลงหม่องใดเนาะ หม่องบึงที่ว่าข้าพเจ้าให้เบิ่งตอนนั้น มันสิไปลงหั่นเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันลง เห็นบ่ มันบินลง เห็นบ่ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งทางในเนาะ ว่ามันสิหลายส่ำใด เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางใน ป๊าด ลูกบักหอย หลายอีหลี เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งทางใน ว่ามันหลายส่ำใด เดี๋ยว มันลงยามมื้อเช้า บันยากาศยามเช้าพี่น้อง ทุ้งนาแซง หรือว่านาปัง คลองน้ำเพิ่นเฮ็ดไหลลงมา มีแต่พวกลูกบักหอยเชอรี่เต็ม ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງເນາະ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນເບິ່ງນຳກັນ. ອັນນີ້ເປັນບຶງທີ່ວ່າຍາມນັ້ນນ້ຳເຕັມຂຶ້ນ ນ້ຳຂຶ້ນມາຮອດພີ້ເດ້ ນ້ຳຂຶ້ນມາຮອດພີ້ເດ້ຍາມ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນບົກເບິດລະ. ອັນນີ້ນ້ຳນາປັງເຂົາເຈົ້າ ນ້ຳນາແຊງເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນມາ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຍັງລົງໄປໄກພຸ້ນ ພຸ້ນ ໂອ້ ວ່າຊິມາຖ່າຍຢູ່ໝ່ອງນີ້ ເຂົາເຈົ້າຍັງລົງໄປພຸ້ນ ເພາະວ່າແຖວນີ້ມັນລົມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າເລີຍບໍ່ເຫັນຄູປາແລ່ນ ເຂົາເຈົ້າເລີຍຍ່າງລົງໄປພຸ້ນ ເລີຍບໍ່ເຫັນ ລົງໄປເລື້ອຍໆພຸ້ນ ໄກໆພຸ້ນ ເປັນກິໂລ 2 ກິໂລພຸ້ນຍ່າງ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ນຳໄປແລ້ວບັດນີ້. ນີ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ບຶງ ແຕ່ກີ້ເຮົາວ່າຊິຍ່າງມາແຕ່ພຸ້ນ ມາຢືນຢູ່ນີ້ແລ້ວຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເຂົາເຈົ້າໄລ່. ພີ່ນ້ອງ ທາງມັນແຍ່ຂຶ້ນມາ. ອັນນີ້ເປັນໄຮ່ນາເຂົາເຈົ້າ ງົວໝູລົງຫາກິນຫາຢາກ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.